สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ช่อง TA DJYTV สำหรับนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมผมวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแนวเกมบ้างนะครับผมหลังจากที่ผมว่าเล่นแต่เกมออฟไลน์นะครับผมเยอะมากครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมพวก แบบว่าคนนิยมเล่นเท่าไหร่นะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire ผมซึ่งผมว่าไม่ได้เล่นนานมากครับผมก็ไม่เคยเอาลงคลิปเลยสักคลิปหนึ่งนะครับผมก็ถ้าผมเล่นกากเลยก็ขอให้เลยนะเพราะว่าผมแบบว่าเล่นไม่เก่งอะไรประมาณนั้นนะครับผมดูนี่ มาให้ดู ไอ ดี แล้วครับผมนี่ก็เป็น ไอ ดี หลักนะโอ้โหดูดิเลเวลสี่สิบแปดนะผมดู แต่ว่าก็เคยขึ้นก็เคยขึ้น Diamond เคยขึ้นพวก Heroic อะไรประมาณนี้นะเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ วันนี้เราจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะว่าจะกากจะเกรียนแค่ไหนครับผมว่าว่าจะฮาแค่ไหนครับผมจะแบบว่าเล่นได้ดีหรือเปล่านะมา เรามาเล่นโหมดสี่สี่จันดับกันดีกว่านะผมก็เล่นไม่เก่งนะท่านผู้ชมก็ขออภัยกันด้วยจริงๆนะโอ้โหเล่นไม่เก่งจริงๆนะแบบ เล่นกากอะไรประมาณนั้นนะ โอเคก็น่าจะแบกทีมน่าจะไม่ได้นะโอเค ให้ให้แบบว่าทีมทีมเราแบกเรานะเอออะไรประมาณนี้นะเออก็ไม่เล่นนานนะก็ดูแรงเลย โอ้โห โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงห้องซีซีแล้วครับผมเข้ามาห้องซีซีเรียบร้อยแล้วมา เราจะมา ขึ้น rank นะว่าไม่รู้ว่าจะขึ้น rank ได้หรือเปล่านะครับผมโอเคเพิ่งมาเล่นนะผมในรอบเจ็ดเดือนนะผมก็ ไม่เล่นนานแล้วสำหรับ Free Fire นะจ๊ะโอเค เราก็เล่นปืนแบบว่าพกลูดเลยนะเออเรียกว่าปืนอะไรไม่รู้ปืนพกคู่เอออะไรประมาณนั้นนะ ตอนนี้ดูนะครับว่าที่ airdrop มีคนมาไหมมีด้วย ลากหัวโอ้ไม่โดนลากหัว มันจะเอาผมเลยวะ โอ้เรียบร้อยผมโอ้เกิดไปครับผมไม่เล่นปืนเลยมันยิงแรงยัง โอเคไม่เป็นไรครับผมมีเพื่อนอยู่นะเพื่อนแบกเลยเพื่อน เอ็ม ห้าร้อยนะ อืมครับผม ตรงนี้ เบ๊ะยิงโอ้โหโอ้ยได้ได้ได้ครับผมจึงได้ไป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  คนหนึ่งอยู่ไหนคนหนึ่งอยู่ไหน รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าคนหนึ่งนะ น่าจะชุบเพื่อนไหมนะ ไม่ชุบครับผมเออชุบชุบชุบโอเค นะเราไปเจอกับนี่ครับผม เดี๋ยวคนนี้คนนี้ ดูคนนี้ดูคนนี้เรียบร้อยครับผมชนะโอ้โหเรียบร้อยแต่ผมตายไปครับผม ไม่เป็นไรครับผมมา รอบที่สองครับผมมาผมจะเล่นเป็นปืนเอาปืนอะไร เอ็ม หกสิบ มาลองครับผม แล้วก็ซื้อไอวอลแล้วโอเคเราไม่มีไอวอลเมื่อกี้นี้ก็ตาย ตายง่ายมากครับผม อืมนี่ถ้าเต้นผมก็มีประมาณนี้ครับผมก็ ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้เป็นสายเติมเลยนะก็ไม่ไม่ค่อยได้เติมเกมเลยนะเติมไปประมาณร้อยกว่าบาทไม่ถึงพันนะเออ แล้วเกมนี้ก็ไม่ค่อยแบบว่าเล่นเท่าไหร่ส่วนมากก็เล่น อาร์ วี นะ อาร์ วี ผมก็เล่นกากเหมือนกันแหละโอเคไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรเก่งก็ไม่รู้ ไปแล้วไปแล้วอืม โอเค ไปไปไป อัดตัวอย่างเดียวนะผม เรียบร้อยทีมไปแล้ว โอ้โห ดาว ผมสับครับผมเรียบร้อย สับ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 เรียบร้อยครับผม ไม่ ได้สองคิวครับผม มันชุบกันหรือเปล่านะ ไม่รู้ อ้าวเรียกผมคนเดียวชิป ยิงไม่ได้ สามตัวแล้วสามตัว ขอ airdrop airdrop จะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ยตอนเนี้ย เจอละ ยิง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  ยิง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  ยิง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 เรียบร้อย ยิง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  ก็แล้วก็แล้ว เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งครับผม ผมโดนเท้าเห็นเห็นเท้าเห็นเท้าเห็นเท้าตอนนี้เห็นเท้า ยิงได้ด้วยเรียบร้อยครับผมเก็บเก็บสามหรือเปล่าน่าจะเก็บสามเนาะ อืม เก็บสาม ตอนนี้ก็ จะสี่โมงแล้ว โอเค ตอนนี้เราน่าจะมีลูกซองนะผมว่าลูกซองเราไม่มีเลย แล้วก็ airdrop เอ้ยไม่ใช่ airdrop อะไรวะ ice wall เออ ice wall ดิ โอเคตอนนี้เราก็ได้สกอร์ไปสองศูนย์นะครับผม ก็ผมก็เล่นค่อยเก่งหรอกนะไม่เก่งนะ ก็มีแต่อัดตัวแล้วก็หลอยหลังเขาอะไรประมาณนี้นะ โอเค ไม่มีใครขึ้นมาเลยเนาะหาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อน จังหวะจังหวะโอเค ผมต้องชนะนะครับสำหรับตานี้นะ ขอชนะดีกว่า โอเคถ้าไม่ชนะนี้ก็ลงเหมือนเดิมนะถ้าแพ้ก็ลงนะโอเค น่าจะอยู่หลังคานะผมว่า ด่านนี้ก็ดูไม่ยากครับผมสำหรับ ด่านนี้แบบนี้ หลังคามีเป้าเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ด้านล่างนะ เมื่อกี้เนี่ยโอเคลงไปดีกว่านะ โอเค อันตรายไหมสำหรับด่านนี้นะโอ้โหกระตุกก็มันตอนนี้เน็ต ยิงยิงยิงสับสับโอ้ไม่ทันครับผมตั้งไอ้วอลไม่ทันครับ โอ้เรียบร้อยโดนซ้ำด้วยครับผม โอเคตอนนี้เหลือเพื่อนแล้วนะดูเพื่อนเรากันนะ เรียบร้อยโดนหัวโอ้กดไลค์เลยนะเราต้องกดไลค์ให้เพื่อนนะให้กำลังใจเขาด้วยให้กำลังใจเขาด้วยนะ นี่ ดูครับผม ซ้ำ ด้านบนโดนอะไรนะ เรียบร้อยครับผมเหลือสองสองต่อหนึ่งครับผมเอาเลยครับผมยิง เจอแล้วยิงไม่โดน เฮ้ยให้โดนนี่เฮ้ยเพื่อน อยู่ข้างกำแพงในข้างกำแพงเออข้างกำแพงเรียบร้อยครับผมสามสามศูนย์ครับ สามศูนย์ โอเค ตาต่อไปเราจะเล่นปืนอะไรเดี๋ยวหาปืนก่อน ไม่รู้นะผมจะเล่นปืนเลยนะ เล่นปืน มันไม่มีนั่นมะรอบนี้ลูกซองสั้นก็มีแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ขอเล่นปืนระยะไกลนะ เอ็ม หกสิบ ดีกว่านะ เอ็ม หกสิบ แล้วก็ไอวอลสัก สามแล้วก็เกาะไม่มีโอ้โหเอาเอาหมวกเอาหมวก โอเคแค่นี้มันก็พอละ ได้แต่เกาะเลเวลสองแล้วก็หมวกเลเวลสองนะ โอเค ก็จะกระตุกบ้างนะขออภัยนะเพราะว่าเน็ตผมก็ช้านะบางครั้งก็ช้า โอ้ย อยู่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้เนี่ยเกือบละ เจอละ โอ้เกือบอื้อหือผมตั้งไอ้บอลไม่ทันนี่เรียบร้อยนะเมื่อกี้เนี่ย อื้อหือมันยิงเจ็บจัง ไม่เป็นไรเพื่อนเราแบกอยู่นะเอออาศัยเพื่อนนะ อืมโอเค อยู่ไหนอีก มันชุบเพื่อนไหมน่ะ ไม่รู้มันชุบหรือเปล่า ซ้ำซ้ำอู้อันนี้ศพอันนี้จะเป็นกล่องศพละ ด้านล่างด้านล่างด้านข้างข้างเจอแล้ว ไหนอยู่ไหนเจอแล้ว ขอสักคิวขอสักคิวขอสักคิวสับอือ เอาเพื่อน ได้ไหมน่ะ อืมเพื่อนเรายิงเพื่อนเราโหดมากครับ โหดไม่ขอขอสักคิวสุดท้ายเรียบร้อยหัวแตกเรียบร้อย อือหือนี่ ชนะไปครับผมนึกว่าจะแรงตกแล้วไม่สี่ศูนย์นะผม เรามาดูว่าใครเป็น เอ็ม ครับผม โอ้โหคนนี้เป็น เอ็ม นะก็ ขอให้ชนะก็พอนะผมผมก็ไม่แบบว่าไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น เอ็ม เป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะขอให้ชนะก็พอนะ โอเคนี่นะ นี่ เพื่อนกดไลค์ให้เราด้วยนะกดไลค์ให้ด้วย โอเคนะครับผม น่าจะพอแค่นี้ไหมสำหรับคลิปนี้ก็เพิ่งเล่นนะครับผมไม่รู้ว่ายอดวิวจะเยอะหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้นะก็ ดูไปก่อนนะครับไม่รู้ว่ายอดวิวจะเยอะหรือเปล่าสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะโอเคประมาณนี้แหละครับผมถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ต่อไปนะก็เกมหน้าไม่แน่ผมอาจจะเล่น อาร์ วี ก็ได้นะเออน่าจะเล่นแบบเกมผสมกันอะไรประมาณนี้ช่องนี้ก็ไม่แน่นอนนะเออก็ได้บางครั้งก็เล่นเกมออนไลน์เกมอะไรนะครับผมเยอะมากมายนะก็รอติดตามกันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมก็ จบคลิปแค่นี้ครับแล้วเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ